รถยนต์กระบะตัดหน้ารถจักรยานยนต์ขณะออกจากซอยคนขับรถจักรยานยนต์ขาหัก ด้านช้างป่าที่สตอย้ายเข้าสู่หมู่ 4 กำนันตำบลสตอเผยเป็นช้างดื้ออาจอยู่ในพื้นที่นานนับเดือน ขณะลูกวานเพชฌฆาตตัวสุดท้ายก็เสียชีวิตลงแล้วหลังสัตวแพทย์ยื้อชีวิตนาน 43 วัน และรายงานพิเศษวันแรงงานแห่งชาติ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039-512-344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
รถยนต์ออกจากแยกไม่ทันระวังตัดหน้ารถจักรยานยนต์ส่งผลคนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บ เมื่อวันนี้ที่บริเวณสามแยกองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายพร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับผู้รับบาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณ 25-30 ปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บสภาพด้านหน้าพังยับ ส่วนรถยนต์คู่กรณีได้รับความเสียหายบริเวณแก้มขวาของรถ ทราบชื่อคนขับรถยนต์ชื่อนายโชคชัยหลีตระกูลอายุ 58 ปี จากการสอบถามนายโชคชัยทราบว่าตนเองกำลังขับรถยนต์ออกจากแยกเพื่อมุ่งหน้าไปสู่ถนนสายรุกขชาติแต่ไม่ทันระวังรถจักรยานยนต์ที่มาจากด้านขวาจนทำให้เกิดอุบัติเหตุชนกันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว วันที่ 2 ของการเข้ามาของพลายดื้อในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลสตอขณะนี้เดินทางเข้าสู่หมู่ 4 บ้านวงพัฒนาแล้วยังคงอารมณ์ดีและกินพืชสวนชาวบ้านไปตามรายทางที่เดินผ่าน จากการที่พลายดื้อซึ่งเป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกช้างวัยรุ่นตัวนี้ที่เดินทางข้ามมาจากบ้านตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีและข้ามคลองตาพายเข้ามาอยู่ในพื้นที่บ้านตาพลายหมู่ 1 ตำบลสตอนั้นเมื่อวันนี้เป็นวันที่ 2 ของการเฝ้าช้างพลายดื้อโดยนายวิเชียรธีระวงศ์กำนันตำบลสตอและผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ปกครองอพปรเขาสมิงเจ้าหน้าที่อบต.สตอได้ร่วมกันเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งพบว่าวันนี้พายดื้อได้เดินทางข้ามไปยังบ้านวงพัฒนาหมู่ 4 ตำบลสตอแล้ว ซึ่งตลอดเส้นทางก็กัดกินต้นกล้วย ต้นมะพร้าวของชาวบ้านเหมือนเช่นเดิม แต่ไม่มีอาการดุร้ายแต่อย่างใด นายวิเชียรกล่าวว่าช้างตัวนี้มาจากจังหวัดจันทบุรี กัดกินอาหารมาตลอดทาง แต่เป็นช้างที่มีอุปนิสัยไม่ดุร้าย กำลังวัยรุ่น ซึ่งทางกลุ่มชาวบ้านและอพปร.จะได้ติดตามพฤติกรรมตลอด และคาดว่าหากพฤติกรรมช้างป่าตัวนี้ยังกินอาหารตามสวนของชาวบ้าน ซึ่งปัจจุบันมีความอุดมสมบูรณ์มาก คาดว่าถ้าขับไล่ไม่น่าจะไปและน่าจะอยู่นานเป็นเดือน วาฬเพชฌฆาตติดอวนบาดเจ็บเกยตื้นเกาะช้าง เสียชีวิตแล้วทั้งสองตัว หลังทีมสัตวแพทย์ทำการยื้อชีวิตมาได้นาน 43 วัน เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 30 เมษายน 2556 นายวุฒิพงษ์ อุ้ยอลงกรณ์ หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยาน ที่กช3 บ้านสลักเพชร ตำบลเกาะช้างใต้ จังหวัดตราด ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่พิทักษ์อุทยาน ที่คอยช่วยเหลือทีมสัตวแพทย์ว่าวาฬเพชฌฆาตตัวใหญ่ที่ได้รับบาดเจ็บและมีอาการทรงตัวติดต่อกันมาหลายวันนั้น ได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังรับแจ้งแล้วจึงรายงานให้กับนายพันพงษ์คงเดชอดิศักดิ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างทราบ พร้อมกับมีการลงพื้นที่ตรวจสอบทันที โดยพบว่าวาฬได้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งทีมสัตวแพทย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้นำขึ้นมาจากบ่อทำการห่อหุ้มด้วยผ้ายางแล้ว ก็นำไปแช่แข็งไว้ในตู้เย็นขนาดใหญ่ในห้องครัวของรีสอร์ทมหาจักรก่อนจะนำวาฬที่เสียชีวิตใส่ถังขนาดใหญ่ ขึ้นรถตู้ไปทำการผ่าพิสูจน์ เพื่อนำชิ้นส่วนอวัยวะบางส่วนไปเข้าห้องแลบ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพอย่างละเอียดอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาชาวประมงพื้นบ้านได้พบวาฬบาดเจ็บและมีบาดแผลทั้งตัว ซึ่งน่าจะมาจากการติดอวนเรือประมง ซึ่งทั้งสองตัวได้ว่ายน้ำมาเกยตื้นที่หาดบ้านเจ๊กแบ้ ตำบลเกาะช้างใต้ และทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ได้นำวาฬของทั้งสองตัวขึ้นมาทำการรักษาภายในรีสอร์ทมหาจักร โดยมีทีมสัตวแพทย์จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออกจังหวัดระยอง และทีมสัตวแพทย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคอยดูแล ต่อมาในวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาวาฬเพชฌฆาตตัวเล็กที่มีอาการบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถกินอาหารเองได้ ซึ่งต้องป้อนอาหารเหลวตลอดเวลาได้เสียชีวิตลงไปแล้วก่อน1ตัว ซึ่งทีมสัตวแพทย์ได้ทำการรักษามาได้ 20 วัน ซึ่งหลังจากการผ่าพิสูจน์ของทีมสัตวแพทย์นั้น ได้พบว่ากล้ามเนื้อภายในของวาฬตัวเล็กนั้นอักเสบรุนแรง ทำให้ลำตัวนั้นบวม อาจจะทนเจ็บไม่ไหว จึงได้เสียชีวิตไปก่อน ขณะที่อาการของวาฬตัวใหญ่บางช่วงเริ่มแข็งแรง ซึ่งหลายฝ่ายก็เฝ้าติดตามดูอาการต่างคาดว่าน่าจะมีชีวิตรอดได้ แต่สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว และมีอายุอยู่ได้เพียง 43 วันเท่านั้น
ตลอดเวลาที่ได้ทำการรักษามาก็หลักๆก็จะเป็น กินอาหารไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็ พบว่ามีการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจแล้วก็จากการตรวจ ทางห้องปฏิบัติการเนี่ยก็พบว่าตับแล้วก็อวัยวะภายในอื่นๆเนี่ยทำงานมีการทำงานบกพร่องไปค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยวาฬก็ยังตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยมากแล้วก็ ไม่สามารถจะทรงตัวในน้ำได้ไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้ก็ต้องคอยกระตุ้นตลอดเวลาค่ะ
เสียชีวิตนะครับ ตัววาฬเองเนี่ยไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ แล้วก็มีเรื่องของภาวะหายใจติดขัดและมีการปัญหาของเรื่องภาวะการหายใจ แล้วก็ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยก็มีภาวะเกร็งกระตุกก่อนที่จะช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้ง
รายงานพิเศษวันแรงงานแห่งชาติ วันแรงงานในต่างประเทศเรียกวันนี้ว่าเมเดย์ซึ่งเป็นวันที่เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ทางด้านการเกษตร จึงมีพิธีเฉลิมฉลองรื่นเริง มีการบูชาเทพเจ้าเพื่อขอให้ปลูกพืชได้ดี ซึ่งประเพณีนี้ยังคงมีปฏิบัติในประเทศอังกฤษจนถึงปัจจุบัน ขณะที่ประเทศไทยได้เริ่มมีการจัดบริหารแรงงานขึ้นในปีพ.ศ. 2475 ซึ่งเป็นการจัดสรรและการพัฒนาแรงงาน คุ้มครองการดูแลสภาพการทำงาน สร้างรากฐานกระบวนการส่งเสริม ความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง ในวันที่ 20 เมษายน 2499 คณะกรรมการจัดงานที่ระลึกแรงงานได้จัดการประชุมขึ้นและมีความเห็นว่าควรกำหนดให้วันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันระลึกวันแรงงานไทย จึงได้มีหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ขอให้ทางราชการรับรองวันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันกรรมกรแห่งชาติ และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวันแรงงานแห่งชาติ ต่อมารัฐบาลไทยขยายกิจการด้านแรงงานสัมพันธ์มากขึ้น และได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติกำหนดวิธีระงับข้อพิพาทแรงงาน ปีพ.ศ. 2500 ซึ่งได้มีพระราชบัญญัติแรงงาน ให้ลูกจ้างมีสิทธิหยุดงานประจำปีในวันแรงงานแห่งชาติคือวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ แต่เดิมการบริหารแรงงานขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทย แต่ต่อมารัฐบาลเล็งเห็นว่างานบริหารด้านแรงงานควรมีการคุ้มครองผู้ใช้แรงงานให้มีประสิทธิภาพทั่วถึงยิ่งขึ้น ดังนั้นในวันที่ 15 กรกฎาคม 2536 จึงได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้จัดตั้งกระทรวงแรงงานและสวัสดิการขึ้น เพื่อให้บริหารงานให้มีความก้าวหน้าทัดเทียมประเทศอื่นๆสำหรับวัตถุประสงค์ของวันแรงงานที่จัดขึ้นนั้นเพื่อเป็นการเตือนใจให้ประชาชนได้ตระหนักถึงผู้ใช้แรงงานที่ได้ทำประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศ ความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตของประชาชน ซึ่งทุกวันนี้ผู้ใช้แรงงานมีส่วนสร้างขึ้น วันแรงงานถือเป็นวันของแรงงานโดยเฉพาะ
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดจัดงานวันคุ้มครองผู้บริโภคสร้างการกระตุ้นเตือนผู้บริโภครู้จักการบริโภคอย่างพอเพียงและปลอดภัย เนื่องในวันคุ้มครองผู้บริโภค ที่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการเปิดงานคุ้มครองผู้บริโภค ที่จัดขึ้นโดยคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดตราด นางดวงเดือนลอยผาหัวหน้าสำนักงานจังหวัดตราดในฐานะเลขานุการของคณะอนุกรรมการได้กล่าวรายงานถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่าปัจจุบันมีการแข่งขันในการผลิตสินค้าและการบริการในทุกรูปแบบเพื่อสนองต่อความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภคทั้งรูปแบบการโฆษณาการเชิญชวนให้ซื้อสินค้าและบริการโดยไม่คำนึงผลกระทบหรือความเสียหายที่ผู้บริโภคจะได้รับ ภาครัฐจะต้องเข้ามาช่วยเหลือมิให้ประชาชนในฐานะผู้บริโภคถูกหลอกลวงหรือถูกเอารัดเอาเปรียบและไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งทางรัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ 30 เมษายนของทุกปีเป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคโดยได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์การคุ้มครองผู้บริโภคขึ้นเพื่อปลูกจิตสำนึกที่ดีในการบริโภคให้แก่ผู้บริโภคและเยาวชนคนรุ่นใหม่ในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้บริโภคในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าอย่างรอบคอบและปลอดภัย เกษตรจังหวัดตราดเตือนเกษตรกรชาวสวนทุเรียนระวังภัยพิบัติจากหนอนเจาะผลทุเรียน นายมานะบุญระมีเกษตรจังหวัดตราดกล่าวว่าในช่วงนี้ทุเรียนในบางพื้นที่ของจังหวัดตราดอยู่ในระยะของการพัฒนาของผลศัตรูที่สำคัญที่เกษตรกรควรจะระมัดระวังคือหนอนเจาะผลทุเรียนโดยผีเสื้อจะวางไข่ที่ผิวเปลือกทุเรียนเมื่อฟักออกมาเป็นตัวและเป็นหนอนจะแทะกินอยู่บนผิวเปลือกของผลทุเรียนเมื่อโตขึ้นก็จะเจาะเข้าไปกินข้างในผลและเข้าไปเป็นดักแด้อยู่ระหว่างหนามของผลทุเรียนโดยใช้ใยและมูลของหนอนห่อหุ้มตัวไว้แล้วจึงฟักตัวออกมาเป็นผีเสื้อซึ่งในบางครั้งหนอนจะเจาะเข้าไปกินภายในจนถึงเนื้อทุเรียนทำให้บริเวณที่หนอนเจาะเน่าและร่วงได้เนื่องจากมีเชื้อราเข้าทำลายซ้ำผลทุเรียนที่อยู่ชิดติดกันจะถูกหนอนเข้าทำลายมากกว่าผลที่อยู่เดี่ยวๆเพราะหนอนที่ฟักออกมาจากไข่ใหม่ๆชอบอาศัยอยู่ที่รอยสัมผัสของผลทุเรียน ดังนั้นสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดจึงขอเตือนเกษตรกรชาวสวนทุเรียนให้หมั่นตรวจดูแลผลทุเรียนเมื่อพบรอยที่หนอนทำลายให้ใช้ไม้หรือลวดแข็งเขี่ยตัวหนอนออกมาแล้วทำลายหรือควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนไม่ให้มีมากหรือชิดกันเกินไปนักหรืออาจใช้วัสดุเช่นกาบมะพร้าวหรือเศษไม้กั้นระหว่างผลเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเต็มวัยหรือวางไข่หรือตัวหนอนหลบอาศัยอยู่และควรใช้กับดักแสงไฟเพื่อดูประชากรของตัวเต็มวัยด้วยแล้วนำมาทำลายซะเมื่อพบการระบาดมากขึ้นจึงใช้สารเคมีทั้งนี้ขอให้งดการพ่นสารเคมีก่อนเก็บเกี่ยว 14 วันและหากพบผลทุเรียนที่เน่าและร่วงเพราะถูกหนอนทำลายควรทำลายด้วยการเผาเพื่อตัดวงจรชีวิตของหนอนเจาะผลทุเรียนทั้งนี้หากเกษตรกรต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกพื้นที่หรือที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด
ประเด็นก็คือเราจะให้ความรู้เรื่อง หนอนเจาะเมล็ดทุเรียนนะฮะซึ่งมีการระบาดในพื้นที่จังหวัดตราดของเรามาหลายปีแล้วเริ่มขยายพื้นที่ออกไปกว้างขึ้นเรื่อย ทั้งนี้เพื่อที่จะให้เกษตรกรที่ปลูกทุเรียนเนี่ยได้เข้าใจว่าหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนนี้เขามีวงจรชีวิตยังไง มีวิธีการป้องกันกำจัดที่ถูกต้องตามหลักวิชาการยังไงนะฮะเพื่อเป็นการควบคุมไม่ให้แมลงศัตรูพืชตัวนี้ระบาดทำความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกร
จังหวัดตราดกำชับผู้ใหญ่บ้านเน้นปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนพร้อมเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในชุมชน นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวภายหลังการมอบหนังสือสำคัญและประดับเครื่องหมายอินทนูให้กับผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับตำแหน่งแต่งตั้งใหม่จากกระทรวงมหาดไทยจำนวน 5 รายว่าผู้ใหญ่บ้านได้ปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องถิ่นฉบับที่ 11 ปีพุทธศักราช 2551 โดยกำนันให้ปฏิบัติงานในฐานะนายตำบล และผู้ใหญ่บ้านให้ปฏิบัติงานในฐานะหัวหน้าราษฎร ดังนั้นผู้นำชุมชนจึงต้องร่วมมือกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน โดยเฉพาะการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงในชุมชนของตนเอง ทั้งนี้ในส่วนของผู้นำชุมชนที่ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ในการปราบปรามปัญหายาเสพติดและอาชญากรรม ทางจังหวัดมีนโยบายในการมอบประกาศนียบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับผู้นำชุมชนเป็นประจำอยู่แล้ว จึงขอให้ผู้นำชุมชนปฏิบัติงานให้เต็มความสามารถ สมดังที่ประชาชนให้ความไว้วางใจเลือกตั้งมา อย่างไรก็ตามทางจังหวัดได้ขอให้กำนันและผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมมือกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน พร้อมทั้งดำเนินการตามวาระแห่งชาติที่สำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในชุมชนของตนเอง
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night